หรือว่าบางยุคบางสมัย ไม่มีศาสนาพุทธของเรา แต่ก็ยังมีนักปราชญ์บัณฑิต ก็มีมากพอสมควรเป็นท่านกล่าวเรื่อง ใดที่มนุษย์เรายังไม่ถึงมรรคผลนิพพานก็ต้องมีบุญมีบาปอันนี้อยู่ตลอดเวลา สร้างเรื่อยๆสร้างเรื่อยๆ แต่การภาวนาที่ว่าสุดท้ายที่ว่า ละบุญ ละบาปได้นั่นแหละที่ว่าถึงจุด เป็นคนที่ไม่เวียนว่ายตายเกิดกับโลกนี้อีกต่อไป ถ้ายังจะมายึดติดกับบุญนี้อยู่บาปก็ต้องมี บาปต้องมี คือบุญทั้งหมดเนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยแห่งความเกิด ถ้าห่วงบุญอยู่ก็มาเกิดกับบุญกับโลกนี้อีกเลย ครูบาอาจารย์ท่านนักปฏิบัติที่เข้มแข็งท่านมองเห็น ความจริงแล้วว่า เรามาเกิดทุกวันก็เพราะเราห่วงบุญนั่นแหละ ห่วงบุญมากไป อยากสุขมากไปอยากอะไร ฝ่ายโลกที่ยากเนี่ยมากไป คือบุญทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกกับโลกนี้เป็นส่วนหนึ่ง แต่ก็เป็นฐานอันหนึ่งลำดับนักภาวนาปฏิบัติก็ใช้บุญตัวนี้เนี่ยเป็นฐานรองรับในการปฏิบัติต่อไป ถ้าบุญไม่มีการภาวนาก็จะว่าจะลำบาก แต่ว่าคนทุกข์คนยากลำบากขัดสนต่างๆเนี่ยว่า เสียแข้งเสียขาอวัยวะต่างๆไม่ประกอบเนี่ย มันก็ที่ว่าบุญน้อยวาสนาน้อย คนบุญน้อยวาสนาน้อยภาวนาปฏิบัติขัดข้องเป็นใจทั้งหมด ขัดข้อง ไม่สะดวกในการภาวนาปฏิบัติเลย แต่ว่าคนบุญน้อย อะไรเกิดมาก็ ขัดสน ขาดตกตกข้องหลายอย่าง ถ้าเป็นอย่างนั้น จะมาภาวนาปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานได้อย่างไร ทำไม่ได้ แต่ละวันแต่ละวันต้องหาวิธีที่จะทำอย่างเราเราจะรวยทำอย่างไรเราจะมีความสุขของโลกว่ากันไป เพราะยังไม่พอยังไม่อิ่มกับวัตถุสมบัติของโลกนี้ เลยเป็นความขัดข้อง เลยจะสร้าง เพื่อ กำลังสติปัญญาตัวเองไม่ได้ นี่ว่ายังห่วง บุญห่วงบาปกันอยู่ นักภาวนาปฏิบัติผู้ท่านที่ผ่านพ้นไปได้ต้อง ให้รู้จักบุญกับบาปเนี่ยมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างไรในอดีต เพื่อจะได้ให้มันเห็นโทษเห็นภัย เห็นคุณ เห็นประโยชน์กับบุญกับบาปอันนี้ มาเราก็รู้กันอยู่ว่าเราก็ไม่ติดของสิ่งนี้ เมื่ออาศัยบุญตัวนี้แหละเป็นฐานสำคัญอย่างหนึ่งเพื่อจะเป็นอุบายแนวทางปฏิบัติเพื่อให้พ้นไปจากบุญให้ได้